นี่ มาม่านะครับผม ได้แล้ว โอ้ร้อนมากเลยครับผม ใช้ใบไม้นี่แหละที่อยู่รอบตัวเรา จับเอา นี่ สิ่งของรอบตัวให้เกิดประโยชน์โอ้ ก็ใส่มาม่าไปเลยนะครับผม โอเค กินแค่อยู่แค่อิ่มท้องนะครับผม อยู่ข้าวเดี๋ยวค่อยว่ากัน
นี่นะ
นี่ มาม่านี่เป็นอาหารที่กินในป่าที่อร่อยที่สุดเลย จำหิวเนี่ย มีติดตัวตลอดนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็อยู่ป่าเช่นเคยนะครับ หลังจากที่กลับมาจากเยี่ยมครอบครัว มาถึงก็ ปฏิบัติภารกิจในป่านะครับ วันนี้ภารกิจก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มานั่งผ่อนคลายกันนะครับ เพื่อนๆก็แยกย้ายกันอยู่บริเวณรอบๆนี้นะครับ ระหว่างผ่อนคลายก็เป็นปกติของทุกครั้งนะครับ ก็จะนั่ง ก่อไฟต้มน้ำกิน ชานะครับ กินกาแฟ ตัดไม้ในภูมิประเทศนี่แหละ ตัดกิ่งไม้นะครับ มาตามภูมิประเทศนี่แหละเอามาทำที่ ตั้งเตาสนามนะครับผมนี่ ไม้ที่ตัดมาก็จะเป็นง่ามหน่อย เป็นกิ่งนะครับ กิ่งไม้ผมจะตัดออกก่อน จะได้ใช้ ทำเป็นขาตั้งเตาสนาม นี่ตัดออกเลยนะ ได้ขาหนึ่งแล้ว เหลืออีกขาหนึ่ง แล้วก็ทำให้แหลมๆหน่อยไว้ปักดิน ได้ปักง่าย เราให้แหลมนะครับผม ได้ปักดินง่าย ได้แล้ว ต่อไปก็อีกอันนึง ก่อไฟก็ ฟืน เก็บมาข้างๆนี่แหละที่เราอยู่นะครับผมหาได้ตามภูมิประเทศ ชีวิตพวกผมนี่ก็เหมือน นักเดินป่าไปปิกนิกนี่แหละครับยามว่างก็แบบนี้แหละ ผ่อนคลายนะครับผม หักท่อนฟืนก่อน เอาไปเช็คก่อน ยางรถนี่สำคัญเลย อยู่ป่าก็ต้องติดยางรถไว้นะครับผมเอาไว้ก่อไฟช่วงที่ฝนตก ฝนตกจะก่อยากหน่อย ก็ต้องมียางรถตัดมาเป็นแผ่นเป็นแผ่นนะครับผม ติดตัวไว้ จุดเลย ก่อก็ไม่ยากนะครับผม เราเอาฟืนเล็กๆหักมาเรียงกันแล้วก็จุดเนี่ย ตัวนำไฟนะครับผม วางลงไปเลย หักกิ่งไม้ มา ทับไว้ แป๊บเดียวนะครับผมเดี๋ยวก็ติด ก็เอาหม้อสนาม พี่กินมาม่าด้วยไหม ต้มมาม่า ต้มน้ำ ติดแล้ว เติมน้ำเผื่อด้วยเผื่อกินมาม่านะครับ ติดแล้ว ตั้งไปเลยนะครับผม นี่ กินหลายอย่างเลยกินมาม่าด้วยกินชาด้วย นี่ถ้วยมาม่านะครับ ไปเดือดแล้ว กินง่ายอยู่ง่ายนะครับผมเวลาอยู่ในป่าเนี่ย ผมก็แบบนี้แหละเวลาหิวก็ จัดไปก่อน ไม่เน้นเวลานะครับผม เวลาไม่แน่นอน
อืดบ่ อืดบ่
เอามา3 ซองบ่ เอามา น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ แกะเครื่องลงไปเลย ถุงขยะที่เราใช้ในป่านะครับผม เวลาใช้เราก็เก็บดีๆนะครับ จะไม่ทิ้งในป่าเพราะว่า จะย่อยสลายช้านะครับ เก็บใส่เป้ไว้เก็บใส่เป้ไว้เวลาเราเข้าไปข้างในก็เอาไปใส่ขยะนะครับผม จะไม่ทิ้งในป่า ใส่ไว้นี่ก่อน น้ำเดือดแล้ว นี่ มาม่านะครับผม2 คน 3 ห่อ กินกับพี่พรนะครับ ใส่เครื่องอะไรเรียบร้อยแล้วรอแต่เติมน้ำนะครับ เดี๋ยวชงชาไว้ก่อน เดือดแล้วเดือดแล้ว เพิ่งกลับมาจากลาพักนะครับผมไปเยี่ยมครอบครัวมา กลับมาก็ชาร์จแบตเต็มที่เลย ได้อยู่กับครอบครัวหลายวันนะครับก็มีความสุขนะครับ วันมาก็เด็กๆก็ร้องไห้ กลั้นน้ำตาไม่อยู่ แต่ก็ธรรมดาครับผม พอผมมาพ้นบ้านเขาก็หายคิดถึง มาอยู่นี่ลูกๆก็โทรหาทุกวันนะครับผม ได้แล้ว โอ้ร้อนมากเลยครับผม ใช้ใบไม้นี่แหละที่อยู่รอบตัวเรา จับเอา นี่ สิ่งของรอบตัวให้เกิดประโยชน์โอ้ ร้อนมากเลย อันนี้ก็ต้องย้ายฟืนออกไปก่อนนะครับร้อน เสร็จแล้วฟืนแล้วก็ เราต้มน้ำร้อนแล้วก็ฟืนก็เขี่ยออกเลยนะครับเพราะว่า จะไม่ร้อน นะ เขี่ยออกไปเลย อันนี้กินชา ก็ใส่มาม่าไปเลยนะครับผม โอเค ช้อนคนไว้ก่อน นี่ เสร็จแล้วก็เอาฝาครอบไว้ก่อนให้เขาสุก นี่ ระหว่างที่รอก็ชงชารอก่อนนะครับ ไว้ก่อน กินมาม่าด้วยชงชาด้วยสองอย่างเลย อันนี้เสร็จแล้วก็รื้อออกไปเลยนะครับ ไม้ที่เราใช้เสร็จแล้วเราก็ดึงออกไปเลย แอบไว้ ระหว่างที่รอมาม่าสุกก็ ดื่มชารอไปก่อน หอมสดชื่นมากเลย โอ้สดชื่นมากเลยครับผม ผ่อนคลาย ดูมาม่าก่อน เปิดดูนะครับ โอ้โห สุดยอดมากเลย มาม่าในป่า นี่ครับผม โอ้ร้อนๆเลย นี่ ชาชงไว้แล้วกินได้นะ มาม่าในป่าเนาะ ทานมาม่าด้วยกันครับผม <laughs> ร้อนๆอยู่เลย ชีวิตป่าเราก็อย่างนี้แหละ
หมา
ไม่หักหรอ เอานี่ กินง่ายอยู่ง่ายนะครับ อิ่มท้องแล้วก็พักผ่อนกัน มาม่ากัน อร่อยเนาะ กินแค่อยู่แค่อิ่มท้องนะครับผม หิวข้าวเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เนี่ยเหลือ
นี่ มาม่านี่เป็นอาหารที่กินในป่าที่อร่อยที่สุดเลย จำหิวเนี่ย มีติดตัวตลอดนะครับ อร่อยสุดๆเลย ไปหมดนะ พอละหมดเลยพอละ โอ้อิ่มแล้วครับผม ได้แรงเลย เอา ให้หมด เสร็จแล้วก็ดื่มชาหน่อย กินมาม่าเสร็จก็ดื่มชาครับ โอ้บรรยากาศมากเลย น้ำกิน อิ่มกันแล้วนะครับผม เก็บหม้อก่อน พี่พรอิ่มแล้วใช่ไหม
แล้ว
อ๋ออิ่มกันแล้วนะครับ กินง่ายอยู่ง่ายนะครับผมกินเสร็จแล้วก็นี่แหละ เก็บอุปกรณ์ เข้าที่
ตกบ่ฝน
ฟ้าก็มืดแล้วนะครับผมฝนใกล้จะตกแล้ว เตรียมของก่อน
กลางเสร็จ
อิ่มนะครับ
กลางขันแล้วเสร็จแล้ว
อิ่มแล้ว เอาล้างภาชนะง่ายๆแหละ ความไว้ก่อน นะฟ้าก็มืดมาแล้วนะครับผมฝนกำลังจะมา นี่นะครับผมวิถีชีวิตพวกผมเวลาลาดตระเวนอะไรเสร็จก็จะมาผ่อนคลายกันนะครับ นั่งกินชากินกาแฟต้มมาม่ากินนะครับผม ชีวิตพวกผมก็อยู่เรียบง่ายนะครับผมไม่ยุ่งยาก หิวตอนไหนก็กินตอนนั้น กินแค่อิ่มแล้วก็พักผ่อนนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ